สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการถอนการติดตั้งแอปที่ติดมากับเครื่องนะครับผมจะยกตัวอย่างตัวนี้นะฮะ นี่นะครับผมไอ้พวก อันเนี้ยนะครับเวลาอะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะเอาออกนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาออกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะลบตัวนี้นะครับกับ Phone Link ไอ้ตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านอื่นอาจจะอยากลบแอปอะไรก็สามารถไปที่ลิงก์นี้นะครับผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ วิธีการใช้นะครับผมก็ให้เราเลื่อนลงมานะฮะ นี่นะครับมันก็จะมีบอกนะครับผมว่าต้องการที่จะลบอะไรออกนะครับนี่ตัวนี้นะ อย่างเช่นผมจะลบไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ผมจะลบ clock นะครับเวลาแล้วก็รูปคนแล้วก็ Phone Link ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะลอง นี่ตรงนี้ผมได้เจอไอ้รูปคนเมื่อกี้แล้วนะครับผมนี่นะครับให้เราทำการก๊อปไอ้ตัวนี้มานะครับโค้ดตัวนี้เลยนะครับกด คัดลอกนะ ให้เรากดไปที่ค้นหานะครับผมพิมพ์ PowerShell นะ POWER นะครับผมนี่ ตัวนี้นะ Windows PowerShell แล้วก็กดคลิกขวานะครับผมกด Run Admin นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับผมหรือว่า Ctrl V ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะให้เรากด Enter ไปเลยนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับผมแสดงว่ามันได้ทำการลบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้กันนะครับว่ามันลบไปหรือยัง นี่นะครับผมรูปคนหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบ ไอตัว Phone Link ตรงนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับผมถ้าสมมติว่าเราหาไม่เจอในนี้นะครับเราก็ไปค้นหาได้นะครับผมโดยการพิมพ์คำว่า PowerShell delete นะครับแล้วก็พิมพ์ แอปที่เราต้องการจะลบนะครับผม เช่นนี้นะครับ Phone Link นะเราก็พิมพ์ว่า Phone Link นี่นะครับผมก็จะขึ้นตรงนี้มาให้เรากดคลิกเข้าไป โอเคเขาก็จะให้โค้ดเรามานะครับผมแต่ละเว็บอาจจะไม่เหมือนกันนะครับให้ดูดีๆนะครับ ของผมก็จะเป็นตรงนี้นะ ไปที่ PowerShell แล้วก็คลิกขวาหรือว่า Ctrl V ก็ได้นะครับกด Enter ครับ อันนี้ก็ได้ทำการลบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน หายไปแล้วนะครับ Phone Link นะ โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถามว่าลบไปเพื่ออะไรนะครับเพิ่มตัวความจุของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับบางแอปอาจจะกินแรมของเราในเบื้องหลังด้วยนะครับก็อันไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็เราก็ลบทิ้งไปนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับผมก็ขอจบการสอนเพียงนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ